สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงชาอีกหนึ่ง EP แล้วนะครับ ซึ่งเป็น EP ที่จะนำเสนอลูกค้านะครับ แล้วก็เป็น EP ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้ลุงชานะครับจะพาลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับ มาชมการรีวิวรถรุ่นใหม่ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของลุงชานี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรถรุ่นนะครับ X Series Speed 4 ประตูนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับในส่วนของสีใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นสีเทานะครับ ในส่วนของราคารถคันนี้ X Series นะครับจะอยู่ที่ 831,000 บาทนะครับ ในปี 2023 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นปี 2022 บ้างนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ มาเริ่มจากด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะเป็นในส่วนของกระจังนะครับ กระจังจะเป็นแบบ double vision นะครับผมคือตัวนี้จะเป็น 2 ชั้น แล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์อีซูซุสีแดงอยู่นะครับผมแล้วก็จะ ออกการดีไซน์นะครับเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับซึ่งจะเป็นลาย Kevlar นะครับก็จะทำให้รถดู มีความเท่นะครับแล้วก็ความดุดันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมในส่วนของด้านบนครับก็จะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์ X อยู่ด้วยนะครับซึ่งจะให้ความสวยงามของรถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ในส่วนตรงอื่นนะครับก็จะมีในส่วนของไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับแบบ Isuzu Vision นะครับผม by LED นะครับซึ่งจะมีไฟส่องสว่างตอนกลางวันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้รถดูหรูหราและก็เพิ่มความปลอดภัยในเวลาขับขี่ตอนกลางวันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับลุงชาจะนำเสนอในส่วนของล้อนะครับผมล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับผมซึ่งจะเป็นสี glossy black หรือว่าสีดำนั่นเองนะครับซึ่งจะเพิ่มความดุดันของรถ X Series คันนี้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ ในส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตอีกด้วยนะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์ในส่วนของตัว X นะครับด้านข้างของตัวรถ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับโปรเจคเตอร์นะครับผมซึ่งหลอดตัวนี้จะเป็นหลอด LED ซึ่งจะเพิ่มแสงสว่างในการมองเห็นนะครับเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุในการเดินทางตอนกลางคืนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของสติกเกอร์ด้านท้ายก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นสไตล์ X Series เลยนะครับผมก็สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็จะมีในส่วนของลายของ Kevlar ด้วยนะครับผม ด้านในนะครับการดีไซน์ออกแบบของ X Series Speed Cab 4 ตัวนี้นะครับ การดีไซน์นะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ แผงประตูด้านข้างนะครับ จะออกแบบให้มีสีของ piano design นะครับ ซึ่งก็จะมีสีแดงและสีดำผสมอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งจะให้ความสวยงามของรถ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตของรถคันนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม มาพร้อมกับในส่วนของการควบคุมนะครับผม การใช้งานของเครื่องเสียงของรถคันนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งหน้าจอนะครับของรถ Isuzu X Series คันนี้นะครับจะมีขนาด 7 นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ระบบ iOS นะครับผม ซึ่งจะมาพร้อมกับในส่วนของกล้องมองหลัง เวลาเราใช้เกียร์ถอยหลังก็จะขึ้นภาพมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดามีทั้งหมด 6 สปีดด้วยกัน มาในเรื่องของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีแดงและก็สีดำผสมอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ก็ย้ำอีกทีนะครับ ราคาอยู่ที่ 831,000 บาทนะครับผมจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับ มีสีดำสีขาวแล้วก็สีที่ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะคือสีเทานะครับผมเรียกง่ายๆว่าสีเทานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถรุ่นสปีด 4 ประตูนะครับ สีใหม่สีเทานะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับผมในการรีวิวของรถคันนี้กันนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือสอบถามโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถติดต่อลุงชาได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ ผมด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงก็ได้นะครับ ผมที่เบอร์นะครับผม 0918519896 นะครับลุงชาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะทดลองขับ วันนี้เรามีรถทดลองขับแล้วนะครับยังไงก็เรียนเชิญที่ IsuzuNan 1989 ได้นะครับสำหรับ EP นี้ลุงชาขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ